สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ ผมจะพามาเอาเบ็ดฟรีครับผม ซึ่งเบ็ดฟรีคันนี้เนี่ย มันมีเงื่อนไขเดียวนะครับ ก็คือเราจะต้องมีเลเวล ห้าร้อย นะครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ในคลิปนี้นะครับ เรามีเลเวลอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ จะไปสู่ไปสู่เส้นทางนะครับ ก็คือเลเวล ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะรีวิวในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟาร์มเลเวลให้เป็น ห้าร้อย นะครับ ขออนุญาตฟาร์มเอ่อขายปลาสักนิดนึงนะครับ ก็คือผมมีปลาที่ผมอยากจะขายด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะใช้เงินส่วนนี้ในการเอามา รีวิวเบ็ดคันใหม่ด้วยนะครับ ก็คือเรามีปลาอยู่ นิดนึงมั้งเดี๋ยวลองขายเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไร อ๋อกับตังโกฟิตอ๋อขายเลย ได้มาสองแสนครับ ซึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ในเดือนมกรานะ หรือเดือนไหนนั่นแหละผมไม่แน่ใจนะครับ เกมมีอัปเดตนะครับ ซึ่งผมได้ ทำการตุนปลาเอาไว้ แล้วก็ตังประมาณสองล้านหกแสนเนี่ย ไว้นะครับ ก็คือผมมีปลาที่ตุนไว้นะครับ ก็คือมี ลืมเปลี่ยนภาษาอีกแล้ว ปลา mutate นะครับ ก็คือปลา mutate shark นะครับ นี่ครับที่เตรียมไว้นะ ก็เอาดูคร่าวๆพอนะครับ ประมาณนี้นะ อืม ผมเตรียม mutate shark ไว้หนึ่ง หนึ่งปลาแล้วก็เอ่อปลาหมึกนะครับ เนี่ยปลาหมึกให้ดูคร่าวๆพอนะนี่ครับ ก็คือช่วงที่ผมฟาร์มเวลเนี่ยแหละ ก็ไปตกไปเรื่อยนะครับ ปลาหมึกแล้วก็ปลาเฮลิก เฮลิโครพิออนเฮลิโครพิออนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ ปลาอะไรก็คือปลาในเกาะเมกาโลดอนนะครับ อืม นี่นะ โอ้ฝนตก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลาอีกปลาหนึ่งก็คือ เอ่อ ปลาอะไรนะ โมซาซอรัสเออโมซาซอนะครับนี่ให้ดูคร่าวๆพอนะครับนี่ โมซาซอก็คืออูมันไซส์ใหญ่เกิน มีไซส์เล็กให้รีวิวไหมนี่ครับแบบคือโมซาซอรัสนะ นี่เขาก็คือปลาพวกนี้นะที่ผมตุนเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงที่ผมไปฟาร์มใน The Depths เนี่ยก็คือผมใช้เบ็ดคันคันนี้ครับ Rod of the Depths นะครับ คือผมฟาร์มเลเวลนะครับ ผมใช้ผมใส่ Enchant คือ Clever นะครับ ก็คือ จะคูณเวลเข้าไป สองจุดสองห้า ซึ่ง The Depths เนี่ยก็คือพวก เอ่อปลา serpent นะครับเออลืมให้ดูครับลืมเปลี่ยนภาษาแก้ว ปลา serpent นะครับนี่ครับ ให้ดูคร่าวๆเหมือนกันนะ นี่ครับพวก serpent พวก ต่างๆนานานะ
Five minutes later.
ฮึบ พุ่งราวพุ่งราว เราไปตกปลาทองดีกว่า ตรงนี้ปลามาน้ำก็ปล่อยเขาอยู่ไป มาน้ำก็อยู่ของส่วนของมาน้ำไป ชึบ ชึบอุ้ยมาแล้วครับ ถึงดิ้นยังไงก็เราก็ไงเราก็เวลเลื่อนอยู่แล้วนะ ดิ้นไปเลยผมไม่ว่าดิ้นไปเลยดิ้นไปเลย ฮึบ เรียบร้อยครับ No life lost อยู่กับเราเรียบร้อยครับนี่ อืมรูปทรงมันเป็นยังไงขอดูหน่อย No life lost No life No life lost โอ้ อ๋อนึกว่าผมมี skin ไม่มีนะนี่ครับ เอ่อ lure speed เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหูเยอะมากนะครับโชคหนึ่งร้อยห้า control ศูนย์จุดสองสาม นะครับ Resilience สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อน้ำหนักที่ไหวคือ Infinity นะครับ คือรูปร่างเป็นแบบนี้ครับ อืมเดี๋ยวโยนให้ดู นี่ครับ คือรูปทรงประมาณนี้นะครับคล้ายๆกุญแจนะครับนี่ ตอนถือก็จะประมาณนี้นะครับอืมตอนสะพายก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีแสงไฟตามด้วยนะครับ เฮ้อ อืม พุ่งเหลา โอเคแล้วขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องมาลงหลังหินนี้หรือเปล่าลืมละอ่าใช่หลังหินนี้ ลงไปเลยไปซื้อเพิ่มอีกสัก อืม ประมาณยี่สิบอันพอแล้วล่ะ ตรงไหนนะ โอ้ Night off โอเค เราแทบจะไม่ต้องใช้ Hasty เลยนะครับ ไปเพิ่มอะไรอะ Resilience เหรอ เพราะ Resilience มันน้อยอยู่นะอืมผมว่า Quality ดีที่สุดผมได้มาประมาณเอ่ออยู่ไหนวะ นี่ครับ นิดเดียวครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดอันครับ ฟังไม่ผิดครับอันนี้ไม่ได้ซื้อนะนี่คือตกจากการใช้ Rod of the Depth นะครับเราจะเอา Quality นะ จึ๊บ เริ่มเลย No Quality โอ้ Clever Glassy พูดงี้ด้วย Lucky สองร้อยเอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าจะมาเมื่อไหร่ Insight Clever ดีกว่า ลอง ปล่อยผ่านครับ เขาใช้ไปทำอะไรกัน ไม่เข้าใจ โอเค เรียบร้อย เพิ่มโชค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Resilience ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Low Speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ตรงนี้คือที่ไหนก็คือที่เอาเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ Spectral Serpent นะตรงนี้นะ ให้เรามาถ้าเรามาตรงนี้ใช่ไหม ตรงด้านขวาเราก็จะเป็น ที่เอ่อเอา Serpent นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตรงนี้นี่ครับเป็นหลืบหินนี่ครับ Aurora Totem ครับ ซื้อสักอันหนึ่งพอละ โอ้โอ้โอ้ มันต้องแสบแสบถึงยวงเหลือเกิน ชื่อปีตรงนี้ ฮึบ อ่ะเดี๋ยวรีวิวตรงนี้แล้วกันบริเวณตรงนี้เนาะ เอ่อบริเวณนี้อ่ะ อืม ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะ ก็ขอลองตกแบบธรรมดาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ใช้ออโรรานะครับ เออปลามันจะติดเป็น buff Hex หรือเปล่านะครับอุ้ยเมื่อกี้เหมือน คุณรู้สึกเหมือน Trident ใช่ไหม เหมือน Trident นะครับ แต่อยากรู้โอกาสในการเอ่อ ติดของมันอะติด Hex เนี่ยหรือปลากลายพันธุ์ของมันเนี่ยที่เป็นปลาสีแดงเนี่ย ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผมอยากรู้เปอร์เซ็นต์อะ ครับน่าจะ bug bug แน่เลยเมื่อกี้ผมผมรีบไปแล้วว่าเมื่อกี้มันตอนเช้าหรือเปล่า หรือว่าผมเห็นแสงเฉยๆแล้วแบบกลางคืนแล้วไงต่อก็คือ ออโรราครับ อืม มาเริ่มตกเลยนะครับ อืม ของเมก เมกะโลดอนอ่ะติด Hex ก็สองทีติดสองสองตัวเลย อืมปลาบอลมาแล้วครับจินซูชาร์ก อืม ก็ตกง่ายดีนะ อุ้ยมาแล้ว โอ้โหผมใส่เหยื่อเดฟคอรัลไปแทบไม่ดิ้นเลยครับ เบ็ดมัน โอ พี เกิน อืมขึ้นมาครับไซบิ๊กนะโอ้โหกิ้งกิ้ง โอเคโอ้โหติดนี่กะ เอาสุดอุ้ยติดเฮกครับ ปลาที่แพงที่สุด แน่นอน โอเคปลาหมึกมาแล้ว ก็เพิ่มเหมือนกันเลย ก็พบก็คือ Trident แบบเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ Hex กับ Atlantean ผมไม่รู้ถ้า relic ถ้าตกได้ relic ใน The Depth เงี้ย ก็จะมีโอกาสได้ เอ่อติด Hex ก็มันก็จะดีเหมือนกันนะครับผม ว่าติด Hex อีกแล้วเอาเป็นนานๆทีซื้อทีแล้วกันเนาะไม่ไหวนะแพงมาก ก็คือแบบ อุ๊ยติด Hex ชึบชึบชึบ โอ้ไซส์ธรรมดาครับ โมซาโซลัสมันดีเลยกว่านะโอ้ติด Hex อีกแล้ว โอ้ปลาหมึกธรรมดา ซึ่งปัจจุบันนะผมไม่ผมไม่รู้ว่าเกมเขาตั้งใจหรือเปล่านะเบ็ด Heaven Rod เนี่ย เขาตั้งใจให้มันแบบมันเป็นบั๊กอย่างนั้นหรือเปล่าหรือให้เราไปลุ้นเอาด้านใน น่าถ้าติด Hex ใช่ปะคือเราสามารถเห็นได้ตั้งแต่ตอนเราแบบกำลังเย่อกับมันอะ ว่าเราได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยไปเจอกับ เยอะมากนะครับ ประสิทธิภาพก็น่าจะคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วล่ะ ที่ไม่ลบรัว speed อะไรเงี้ย ก็คือปลากินเลยอะไรเงี้ยนะครับ จะดูสิว่าเฮกเนี่ยมันจะพาไปติดนู่นหรือเปล่า นี่ปลาอะไรโอ้ได้ครบแล้วครับเฮลิโครพิออนมาแล้ว แล้วติดเฮกซ์ด้วย แล้วก็ติดเฮกซ์ตัวหนึ่งนะครับนี่แดงแป๊ดเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไปขายดูซิว่าราคาตกตัวละเท่าไหร่นะถ้าติดเฮกซ์นะครับ ผมหวังสักประมาณเท่าไหร่ดีแปดเก้าพันอืมแปดพันห้าร้อยครับ
เออ
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอใหม่ในวันที่ชาติต้องการ See you.